เลย กดเลย เดี๋ยวพนักเขาก็พูดปั๊บเลย กดเลย
ครับวันนี้ก็อีกหนึ่งภารกิจนะฮะที่กลับมาที่บ้านเกิดนะฮะที่บ้านกรุงอิตัมตำบลเกาะสะบ้าอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา วันนี้ เรามาใส่ปุ๋ยกันนะฮะปุ๋ยยางพารา หลังจากที่ผลิใบแล้วก็ ยางพาราก็จะออกดอกออกผล ช่วงนี้นะอันตรายเพราะที่ตรงนี้มันจะเป็นดินทราย สิ่งหนึ่งที่จะตามมาเมื่อออกผลขึ้นมาคือยางพาราตัวนี้จะดูดปุ๋ยไป ผ่านลำต้นแล้วก็ไป บำรุงผลทำให้สิ่งที่จะเกิดขึ้นขึ้นมานั่นก็คือหน้ายางเนี่ยนะ หน้ายางตรงนี้นะหลายต้นแต่ตัวนี้ไม่ได้นะ หน้ายางตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นยางแห้งนะนี่ผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงนี่นะ นี่นะ หน้ายางคล้ายๆกับหน้ายางตายนะ นี่นะ หน้ายางตายนะ ก็คือเขาเรียกว่าตายนึ่งนะก็ได้สูตรมาเขาบอกว่าถ้าเกิดยางตายนึ่งนี่ต้องใช้สูตรยี่สิบเอ็ด เจ็ดแล้วก็สิบสี่นะ ก็เพื่อที่จะฟื้นตรงนี้ไม่ใช่ตายนึ่งโดยเชื้อรานะ ที่ตรงนี้มาเป็นดินทราย ดินทรายช่วงที่ผ่านมาอากาศก็แล้ง พอแล้งเสร็จขึ้นมาก็ น้ำก็ไม่พอ ปุ๋ยก็ไม่พอยางพารานี่จะต้องไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงผลอีกนะเลี้ยงดอกอีกนะทำให้สภาพตรงนี้ก็ ขาดปุ๋ยก็เกิดกลายเป็นว่า ยางหน้ายางตายหรือว่ายางตายนึ่งนั่นเองนะวันนี้ก็ ก็ตรงนี้นะ ต้องจัดการให้เสร็จภายในเสร็จภายในวันนี้คืนนี้จะเดินทางต่อนะเพราะมะรืนนี้ ก็จะไปดูมะพร้าวน้ำหอมที่สวนแสวงหาที่อ่างทองครับ
รั้วนั้นเอาไปใส่